ครับสบายสบาย ผมกำลังรอลุ้นผู้กองบีทอยู่นะครับนะผู้กองบีท2ทองไปแล้ว เพิ่มความเร็วไปที่รอบที่2 40 กิโลเมตร และ 50 กิโลเมตรก่อนที่จะไม่ สัญญาณเตือนการขึ้นแล้วครับ กรรมการขึ้นมานะครับเป็นที่ปีครับ ได้ตั๋วมาที่1ครับเป็นผู้ตามรถเลเซอร์ มาเลเซียครับแล้วก็ไทยมาเลเซีย แล้วก็หนึ่งหมายเลขสุดท้าย ไม่มีตัวช่วยแล้วก็2รอบครึ่งที่เหลือครับ ตัวใครตัวมัน อยากนำต้องสปรินต์แข่งกัน ทีมก่อนมาเลเซียครับ มาเลเซียเราหันไปมองเล็กน้อยครับ ครับคือกรรมการศรีสม
รางวัลเหรียญทองแดงการแข่งขันคีรินครับอันดับที่3ครับนรเศรษฐธาดาบุญมาครับ
ได้รับเกียรติจากดร.อมจิตสิงห์กิว
ประธานสหพันธ์จักรยานแห่งเอเชียรองประธานสหพันธ์จักรยานนานาชาติให้เกียรติมอบเหรียญรางวัล และพลเอก
Silver Medal awarded to the athlete for
นักกีฬาไทยอีกหนึ่งเหรียญและเป็นเหรียญเงินครับจากจายอังสุธาสาวินครับ
You have delivered an outstanding performance and achieved a historic milestone, rising to the top of the podium in this event.
เหรียญทองซีเกมรายการคีรินนั้นเป็นของ นักปั่นจาก